สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนของช่องท่องสายเปตองครับ
ผมปวดขาแล้ว
ผมจะให้ชมเปตอง ตัดเข้าสี่ทีมเป็นทีมสุดท้ายนะครับ ว่าใครจะได้ตัวใบสุดท้ายเข้าสี่ทีมสุดท้ายครับ ไม่เปลี่ยนครับ
นี่ลูกไข่
อืมลูกพวกที่เล่นอยู่เมื่อกี้ พวกไอ้คมนี่แหละ ดูนะครับลูกนี้บังจะตีครับใครจะได้ตั๋วใบสุดท้ายเข้าสู่รอบสี่ทีมครับ บังตีมาโดนครับลูกนี้ มากระท่อนกระแท่นกระแท่นกระแท่นเนี่ยมาถึงสี่หลุดมาเรื่อย
ลูกบังป่ะเนี่ยคอดก้า คอดก้าลูก
ลูกคม
รอก่อนเด้
ดูต่อมาครับ ที่สายันเหมือนจะไปตีตัดหรือว่าไม่แน่ใจอ่ะ ดูนะครับเปตองใครจะได้ หมายแรกใครจะได้โอ้ยพี่สายันตีบิด นะ
ถ่ายพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะ
<laughs> ถึงนะเนี่ย ถึงถึงถึงครับ ถ้าเห็นถึงกล้องมันก็จับถึงครับ พี่แจ็คโอ้ยพี่แจ็คทิ้งอีกแล้วอ่ะ
บอกแล้วที่ผมชนะได้ที่ผมเป็นสามสี่คน
พี่แจ็คหลุดสองหัวไม่น่าเชื่อนะ ตอนปอกเหลือสองลูกตัวเองเหลือสี่ลูกก็ยังเสียแต้ม
เป็นไงจ๊ะเอ้ยก้อยไปไหนแล้วกลับไปแล้วเหรอ
มาปางถึงรอบไหน เหรอโอ้ยหมานแต่รอบแรกเนาะวันนี้เนาะ ดูนะครับ ใครจะได้แต้มแรกไม้แรกหัวแรกไป เป็นว่าอิสระเปตองยังแพ้อยู่ครับ เปลี่ยนครับ ดูบังจะตีลูกนี้ครับ เตรียมตู้ บัง วันโช โอ้ตี เกือบข้ามหัวครับ หนึ่งเพื่อหนึ่งครับ บาวิวต้องเปลี่ยนนะครับถ้าอยากอยู่ลุ้นนะไม่อะ ตลับเมตร พี่แจ็คมี มาดูต่อ
เมื่อกี้ผมตกแล้วไม่อยากตีอยากให้ที่ผมเข้าก่อน
หืม
เมื่อกี้ที่ผมเข้าเปลี่ยนตรงสุดท้ายอ่ะ
บังไม่ให้นิคมเข้าก่อนเมื่อกี้ลูกห่าง
ดังไม่เปลี่ยน
ยังไม่เปลี่ยน
คือผมก็ตีได้ มันไม่แน่ใจ
ตอนนี้
อ่าได้หนึ่งแล้ว
นิคมเหลือสองมีอะไรครับได้หนึ่งได้แต้มแรกแน่ๆของหัวแรกไม้แรกดูนะครับ
ไม่ได้ปะ
โอ้ยพี่ชยันก็โอ้ยได้
ได้หนึ่งแล้วมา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 
เข้าเอาสองสิครับ อ่าดูนะครับ ชุบ สองแน่นะอ่าจะได้สามแต้มแรกหรือไม่ดูลูกนี้ครับ โอ้โห สาม ตอนนี้ทีม ลินทองนำอิสระเปตองสามศูนย์แล้วนะครับไม้แรกหัวแรก ดูนะครับว่าเขาจะทำแต้ม ใครจะตีตัวใบสุดท้ายเข้ารอบสี่ทีมนะ อ่าโลดูลูกตีวิสายันลูกนี้ก่อนนะครับ ชับ กะจอดเต็มที่ ครับ ป่านี้พาเข้ามาเปลี่ยนด้วยครับ
ไม่ใช่ปลาตัวนี้เหนื่อยแล้วเข้าไม่ได้แปดเมตรเก้าเมตร
หืม
โยนไก่ไม่ได้ตัวนี้เหนื่อย
อ๋อโอเค เข้าใจเออดี บังฉลาดครับ บังหัวไฉ พี่สายันตีอีกลูกครับ มาดูนะครับมีคมมา
เอาไปเลยครับ ลืมห่วงลืมห่วง
โอ้เข้าเปลี่ยนด้วยครับ บาวิวต้องโซยแล้วครับรอบนี้
เดี๋ยวก็ผมบ้านแกนนี้แล้ว
บาวิวเตรียมลอยโอ้ยว้ย ยังได้อยู่ ดูนะครับ บังต้องตี บังต้องโดนนะเปลี่ยนครับ เปลี่ยนกันลูกต่อลูกนะตอนนี้
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ถ้าไม่พลาดกันก็จะได้หนึ่งเสียหนึ่งครับลม
กำลังจะบอก
โอ้
เบาๆสิมันห่างเยอะ
ลูกล่างได้ เข้าเพื่อเสียหนึ่ง เป็นลูกบังดีแล้วเข้าเพื่อเสียหนึ่ง เอานะครับ
สมมติไปไหนสมมติกลับบ้านไปแล้วเหรอ น่าจะไปบ้านแล้วล่ะ เดี๋ยวมันก็ออกมา ไปอาบน้ำแต่งตัวอะไรก็
โอ้เปลี่ยนด้วยมั้งครับเนี่ย
ไม่คมมันนี่หว่าบ้าพาม
ต้องตีเอาแล้วครับ
ลูกคุณให้ลูกล่างไม่ได้เลย
ได้ไม่ได้ก็ทำเอาประมาณนั้นครับ
อะไร เป้มาคืนตังค์เหรอ
จะบังแจ้งไงครับ โอ้โห เหลือสองลูกจะทำแต้มได้กี่แต้มดูนะครับตอนนี้ยังไม่มีใครได้แต้มลูกบอกเสมอกันอยู่ สามศูนย์ จะดูนะครับว่าจะได้แต้มหรือไม่ ถ้าไม่มีอะไรเคลื่อนไหว จะไม่มีใครได้แต้มนะครับไปตองหัวนี้ กรรมการชี้แล้วว่าเสมอ โอ้ไม่มีใครได้แต้มครับ อ่าดูต่อครับ ปานิพาพรเข้าดีด้วยครับลูกนี้ สามศูนย์เหมือนเดิม ไม่เมื่อกี้ลูกเสมอกันฮะ อิสระเปตองเหลือสองลูกทำไม่ได้อีกแล้วครับเลยไม่ได้แต้ม ดูลูกตีพี่สายันครับลูกนี้ ปั้ง ครับ ก็จอดแต่ว่ามันก็ห่างอยู่น่าจะเข้าเปลี่ยนได้ประมาณนั้น อันนี้พาวานเปลี่ยนอีกแล้วครับ ใกล้คือเก่าครับ ไล่มือตีสองรอบ ดูลูกตีพี่สายันลูกนี้อีกลูกครับ ปั้ง ดูครับ
มือตีสามสู้เขาไม่ได้เอ้ยโอ้ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว ตะกี้ก็ตะกี้ก็มีอย่างนี้ตีติดเงี้ยเสียอีก มีสาม
ถ้านิคมเข้าเปลี่ยนนี้ทีมลินทองจะได้เปรียบนะครับ
ตีไป
บีบาวิวต้องตีโดนนะครับตีไม่โดนเสียเปรียบลูกทันที ตีถูกลูกเสมอครับ โอ้ยเสียเปรียบลูกเยอะแล้วครับตอนนี้ ลูกในมือสองลูกกลายเป็นเสียเปรียบ สามลูกครับ ไม่ตายด้วยมั้งครับ
ตายแล้ว
ตายว่างั้น
เข้ามา
ตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ตาย บังเหลือสองด้วยครับบังเตรียมตีอย่างเดียว
เขาตีถ่ายอย่างเดียวเลยอ่ะ
ตีเอาแต้มครับไม่ได้ตีถ่ายครับ
ซ้อมหน่อยซ้อมหน่อย ช่วยหน่อย เข้าตีแล้ว
บังตีปังโว้ตีจอดด้วยบังห้านี่
ทีมทีมไอ้คมนี่มันกระดอกกระแดกจริงเฮ้ย
เออเอ้า ตีถูกลูกนี้ได้หลายแต้มเลยอ่ะเอาแน่จริงจอดอีกเด้อ ดูบังตีลูกนี้ครับ โว้ ไม่แน่นะครับอาจจะเสียแต้มได้ครับ ตอนนี้ตีรับสองครับตีผิดเสียหนึ่งแต้มครับ เอาละครับ ผู้ใดสีใดอ้าว คมมันก็ตีได้นะสิปัญหาสองแต้มครับ
ตีได้อย่างเขาเนี่ย
ต่อครับ สี่ศูนย์เข้าไปแล้วครับตอนนี้ ปามาดิพอดีมือเลยตอนนี้ ดูนะครับพี่สายันจะต้องตีให้โดนนะ ลูกนั้นออกไหมพี่ ถ้าไม่ออกลูกนั้นได้
เข้ายังสู้ไม่ได้เลย
ดูพี่แจ็คเข้าครับลูกนี้ เปลี่ยนครับ
อ่าเอาเปลี่ยนมั่ง
ดูบังตีครับลูกนี้ เออจอดสวย พี่แจ็คต้องเปลี่ยนนะครับลูกนี้ไม่เปลี่ยนมันจะเสียเปรียบลูก โอ้โหเสียเปรียบลูกเยอะเลยครับ อ่าพี่บอวิวลากแก่นขึ้นมา ดูนะครับ ไม่ได้อีกแล้วครับ เหลือพี่สายันหนึ่งเม็ดครับตอนนี้ คมยังได้สองอยู่ใช่ไหม มาดูนะครับตอนนี้ลินทองได้แต้มแน่ๆครับเพราะพี่สายันเข้ามาก็ต้องมีวิธีตีตัดแต้มไม่โดนอีกต่างหาก เสียสองนะครับตอนนี้ และเข้ามาทางนั้นแหละลูกสุดท้ายให้บังชนท่วม เหลือสามเม็ดครับจะทำแต้มเพิ่มได้กี่แต้ม
เปตองเปตอง
สอง มาอีกลูกครับ สาม สี่โอ้ได้สี่แล้วด้วยได้ห้าแล้วด้วยเอา ห้ามันจะเป็นเก้าครับโอ้ไปตอง
ต้องเข้าดี
อืม ห้า ได้จริงๆด้วยครับห้าแต้ม ดูพี่สายันจะตีลูกนี้ครับปั้ง แก่นเคลื่อนแล้วครับตอนนี้ แก่นไม่ออกครับ
เราไม่ให้เขาตีเลยเขาตีอย่างเดียวตีกลับ
ดูป่านิพาพรจะเข้ามาครับ นิพาพรเข้ามาเวียงมายังไงอะวะ ดีต่างหากครับ
ปากกาไม่เซ็นชื่อไว้ก่อนเผื่อจะไม่ได้แชมป์ที่เมืองกาญไงเดี๋ยวไม่มีโอกาสได้เซ็น
พี่บวิวว่ามาเปลี่ยน หลุด
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เอ้ยได้ได้ มีการวัดกันแน่นอนครับ วัดคมวัด
ขอวัดดีกว่าครับ
ครับจะดูนะแต่ละเม็ดไม่หลอกมา
ผมยังว่าเปลี่ยนลูกนี้เปลี่ยนแน่
เจเบาวิวเปลี่ยน เก้าศูนย์โน่น ดูนะครับ บังจะเอาเหนียวจะให้คมชนเข้าครับ อย่าตัดหน้ากล้องนะคนสวยอุ้ยดาราครับดาราวิ่งผ่านหน้ากล้องเป็นบุญตาเลยอ่ะ <laughs> พี่สุมาลีเป็นไงล่ะครับ แต่รอบนี้ต้องได้ร้องเพลง Happy Birthday แล้ว โอ้เข้ามาเปลี่ยนแถบอีก เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปต้องแบบนี้ ตียากด้วยครับตีก็มีโอกาสช็อตตัวเอง คมเข้าไปตองลูกนี้ดีมากแสบมากครับถ้าภาษาเปตองนะต้องตีคัดครึ่งลูกไม่งั้นออกสอง สุดยอดครับตีลูกนี้สวยมาก บังตีนี่ครับโอ้เข้า แบบนี้เข้าอุ้ย หลุดหน่อยนึง หลุดหน่อยนึง ลูกพี่วาวิวได้ แต่ละเม็ดกูอีกแล้วว่านิดนึง ตีไปเลย มันเปลี่ยนนะสิครับโอ้โหตายละเปตองมาหมดเลย คุมอยู่สองลูกจะทำอะไรได้เนาะ
เล่นลายได้ไหมเนี่ย สามเม็ดอะเล่นลายมาเนี่ย ตีลายมาให้ตรงๆเนี่ยโดนแก่งก็ออก โดนลูกโดนแก่ง
สั่งตีลายแล้ว
ดูให้ดีก่อนนะเข้าเข้าได้ไหมเข้ามาชนไม่ได้เอามา เข้ามาสามเมตร เข้ามาแรง
ดูนะครับพี่บวิวทำได้ไหมยังไม่ได้ครับ
เข้ามาชนเราเข้ามา แจ็คชนนิดเดียววันนี้ได้
อ่าดูพี่แจ็คจะทำได้ไหมครับจะได้ร้องเพลง Happy Birthday to you ไหมครับ จะได้ Happy Birthday to you ไหมครับ โอ้เสียหนึ่งแต้มอีกอยู่ดีครับ สิบศูนย์แล้วครับตอนนี้ ค่อนข้างจะ ขาดพอสมควร ป่านนี้พาพรเข้ามา มาลูกมามาลูกมา
เนี่ยนะ
ทิ้งแล้วหนึ่งลูกครับ
เห็นหมวกเราสีแดงเอ้ย แล้วปีนี้จะ แชมป์ด้วยไล่ล่าแชมป์ด้วย
แจ็คเข้ามาลูกนี้ก็ห่างครับ
เข้าไปก็ตีไงเข้ากลัวเขาจะตี
ถ้าป้านิพาพรเข้าเปลี่ยนลูกนี้ก็ไม่เสียเปรียบนะครับไปตอง หลุดครับรอบนี้น่าจะได้แต้มแล้วครับ
โอ้โหพี่ชิดบอกกูจะกลับบ้านกัน มาเล่นด้วยนะพรุ่งนี้เล่นด้วยมาบนชวนแล้วชวนกับมาบนแล้ว
คมเข้ามาครับเปลี่ยนแต่ห่างครับ
ห่างเยอะห่างเยอะตกดีๆเม็ดเดียว ไม่เหลือหรอกพี่ นี่ก็นี่ก็ โอ้ไม่ได้หวังเอาคืนแล้วพี่มาเล่น นี่ก็ ทำเปลี่ยนเปลี่ยนเดี๋ยวดิ นี่นี่นี่ทำเสื้อไปแปดร้อยเนี่ยสามคนค่าสมัครอีกสามร้อยเก้าร้อยก็ไปแล้ว ยังไม่รวมค่าเบียร์อีก
ดูนะครับถ้านิคมเขาเปลี่ยนพี่สายันก็ต้องไล่แล้วครับตอนนี้ลูกได้เปรียบครับ เปลี่ยนนะนิคมเข้าไปต้องดีมาก เฮ้ยอะไรเข้ากัดเรา พี่สายันต้องตีครับ สองแต้ม
ขอให้มีส่วนร่วม เล่นแล้วมันมีส่วนร่วม คือเล่นแล้วมัน มันสบายใจ
บังเข้ามา เปลี่ยนด้วยครับ ลุ้นว่าจะเสียกี่แต้มได้กี่แต้มครับรอบนี้ พี่สายันต้องโดนด้วยนะครับลูกนี้ ถ้าไม่โดนจะบีบเบาหวิวทันทีครับบีบเบาหวิวแล้วครับ
ใครเคยชวนไปเล่นเลย
ตีรับสองครับ
ไม่แล้วจะไปเล่น
เขาสี่หมดเลยเนี่ยที่ชนะผมไปเนี่ย
เบาหวิวตีรับสองครับโอ้ยไปแล้วไปตอง ลูกเกมต้องตีแล้วครับ ตีถูกให้บังติเข้าผิดสิครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบังเข้าวืดจะ ถ้าเข้าได้เกมนะฮะ บังเข้ามา เกมเฉยเลย ไม่ได้แต้มเลยเหรอเป็นนั้นว่าทีม ทีมสุดท้ายเข้ารอบทีมชาติอินเดียเข้ารอบไปครับ กับลาวเข้ามาคนหนึ่งครับนี่ลาวครับ กับป้าคนไทยหน้าตาเป็นยังไงไม่รู้เข้าไปตองดีแต่เช้าอ่ะโอ้นี่เหรอป้านิพาพรทองชิงอ่ะ
พรนะครับ
น้องหนูนิพาพรคือคนนี้อ่ะเข้าไปตองดีมากครับเข้าสี่ได้แล้ว